สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนครับ วันนี้คุณครูมาสอนในรายวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่จะสอนนักเรียนวันนี้เป็นเรื่องของกิจกรรมนันทนาการครับ เดี๋ยวไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ หลักการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการครับ ข้อแรกก็คือทำในเวลาว่าง ทำด้วยความสมัครใจ ไม่ทำเป็นอาชีพประจำ ไม่ผิดกฎหมาย มีคุณค่าและสร้างสรรค์ เหมาะสมกับวัยและฐานะ ไม่ขัดต่อวัฒนธรรมประเพณีครับ ตัวอย่างกิจกรรมนันทนาการครับ หมากรุกไทย หมากรุกไทยเป็นกิจกรรมนันทนาการที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย สามารถเล่นด้วยกันได้และมีประโยชน์มากมาย เช่นการฝึกสายตา ฝึกสมองคิดวางแผนช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมครับ ตัวอย่างกิจกรรมนันทนาการหมากรุกไทย 1 อุปกรณ์ตัวหมากรุกมี2สีต่างกัน ทำด้วยไม้เนื้อแข็ง งาช้างหรือพลาสติก กระดานหมากรุกเป็นกระดานสี่เหลี่ยมมีตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านละ8ช่อง มีทั้งหมด64ช่อง ตาเดินของหมากรุกแต่ละตัวมีดังนี้ครับ ภาพที่1ช่องสี่เหลี่ยมก็คือเป็นตัวโคน ก็คือเดินไปข้างหน้าได้3ตา เดินไปแนวทะแยงหลังได้2ตา ต่อไปเป็นเรือ เรือมีทางเดินยาวที่สุด แนวเดินของเรือคือแนวตรงตลอดแนว ทางด้านตั้งและแนวนอน ม้ามีทางเดินกว่าเม็ดหรือโคน แนวเดินของม้าจะเดินเป็นรูปของตัว L มีตา8ตาครับ เบี้ย เดินไปข้างหน้าทีละตา ห้ามถอยหลังเด็ดขาดสามารถกินหมากตัวอื่นได้เฉพาะแนวทะแยงหน้าเท่านั้น ตัวขุนเดินได้ทุกทางทีละตา มีตาเดินทั้งหมด8ตาครับ ตัวเม็ด เดินเป็นแนวทะแยงหน้าและหลังมีตาเดินทั้งหมด4ตา ตามภาพครับ 2 กติกา 1 เริ่มเล่นโดยการเสี่ยงทายว่าผู้ใดเป็นผู้เดินก่อน จากนั้นจะสลับกันเดินคนละครั้ง 2. การกินของหมากรุกแต่ละตัว ถ้าตัวหมากเดินไปตาไหน ก็จะกินหมากตัวอื่นของอีกฝ่ายตานั้นได้ด้วยครับ 3. การตัดสินแพ้ชนะ ฝ่ายหนึ่งไม่สามารถหนีขุนให้พ้นการรุกของอีกฝ่ายได้ ฝ่ายหนึ่งไม่สามารถป้องกันขุนจากตัวรุกของอีกฝ่ายได้ ฝ่ายหนึ่งไม่สามารถกินตัวรุกที่ขู่ว่าจะลุกขึ้นได้ หมดเวลาเดินหมาก โดยกำหนดให้เดินหมากแต่ละตัวภายใน 20 นาทีครับ ใบงานครับ ข้อที่ 1 จงยกตัวอย่างการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการมา ให้นักเรียนตอบมาครับ ข้อที่ 2 จงบอกกติกาการเล่นหมากรุก ตอบมาเช่นเดียวกันครับ มีทั้งหมด 2 ข้อใบงานครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง ให้แข็งแรงและสมบูรณ์ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ